สวัสดีค่ะ พี่เก่งนะคะ วันนี้พี่เก่งจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องของการวางแผนสำหรับร้านค้าที่เป็นร้านค้าที่รับบัตรสวัสดิการของรัฐนะคะ แล้วก็รับเรื่องของการโครงการคนละครึ่ง แล้วก็รับเรื่องของบัตรโครงการของตัวเราชนะนะคะ ว่าต้องทำภาษีแล้วก็มีอะไรที่ต้องเกี่ยวข้องกับเรื่องของงานภาษีบ้างนะคะ ช่วงที่ผ่านมานะคะ มีลูกค้าโทรเข้ามาหาพี่เก่งหลายท่านเลยนะคะ น่าจะไม่ต่ำกว่า10สายมาปรึกษาเกี่ยวกับเรื่องของภาษีเกี่ยวกับร้านค้าที่รับพวกบัตรสวัสดิการของรัฐนะคะ โครงการคนละครึ่งแล้วก็โครงการเราชนะนะคะ ว่า น้องๆเริ่มกังวลกันว่าจะต้องเสียภาษียังไงนะคะ เรื่องราวมันมีอยู่ว่าลักษณะของน้องๆที่โทรเข้ามาคล้ายๆกันหมดเลยนะคะ ก็คือเป็นร้านขายของชำในหมู่บ้านในอำเภอเงี้ยค่ะ หรือก็อยู่ตามตลาด ปกติยอดขายไม่ได้เยอะนะคะ บางคนเล่าพี่เก่งฟังว่าอยู่สักเดือนละ 50,000 ถึง 100,000 นะคะ พอเริ่มมีโครงการนี้เข้ามาทั้ง3โครงการนะคะทำให้ยอดขายจากเดิมค่ะเพิ่มขึ้นบางคนนะคะ เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ 200,000 ถึง 300,000 บาทต่อเดือนนะคะ บางคนมาอยู่ที่ 4 ถึง 500,000 บาท ทุกคนก็ตกใจนะคะ เพราะว่าที่ผ่านมาไม่เคยมียอดขายเยอะขนาดนี้ ก็เลยโทรเข้ามาปรึกษาพี่เก่งค่ะว่าจะมีภาษีที่ต้องมาเกี่ยวข้องยังไงบ้าง แล้วก็ต้องทำยังไงบ้างนะคะ มีอยู่ท่านหนึ่งค่ะ อันนี้น่ารักมากเลยค่ะ เล่าให้พี่เก่งฟังหมดเลยนะ <laughs> ว่าที่ผ่านมาเนี่ยเสียภาษีในนามบุคคลธรรมดาก็เสียแบบครึ่งปี 1,300 บาทปลายปีเสียอีก 2,000 กว่าบาทอย่างเงี้ยนะคะ ซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยร้านค้าที่เป็นร้านขายของชำทั่วๆไปอย่างเงี้ยนะคะ ก็จะเสียภาษีแบบประเมินตัวเอง เพราะว่าไม่มีรายการที่โอนเข้าผ่านบัญชีธนาคารนะคะ ก็ขายเงินสดหน้าร้านปกตินะคะ ก็ประเมินตัวเองแล้วก็เสียภาษียื่นภาษีตามตัวเลขที่คิดว่าพอจะจ่ายกันไหวนะคะ ทีนี้พอมาเป็นปีนี้ค่ะ ตั้งแต่มกราคมกุมภาพันธ์ที่มีโครงการพวกนี้เข้ามา เงินทั้งหมดค่ะมันเข้าบัญชีแบงก์กรุงไทยนะคะทำให้ทุกคนนะคะก็จะมียอดรายรับมาจาก2ทางและก็คือเงินสดที่ขายหน้าร้าน ซึ่งก็ไม่ได้เยอะแล้วนะคะ ก็กลายว่าเงินโอนที่เข้าบัญชีค่อนข้างจะเยอะ อย่างที่ตัวเลขที่เมื่อกี้พี่เก่งอธิบายไปแล้ว อย่างพี่เก่งอยากให้ตั้งหลักอย่างนี้นะคะ คือเรื่องแรกค่ะเรื่องรายได้ของเรานะคะร้านค้าที่เราทำเป็นบุคคลธรรมดากันอยู่แล้วนะคะ ก็มีภาษีมาเกี่ยวข้อง2เรื่องนะคะ หลักๆก็มีแค่2เรื่องเท่านั้นคือ1ภาษีบุคคลธรรมดาที่เราเสียกันทุกปีนะคะ กับอีกอันนึงคือภาษีมูลค่าเพิ่ม ที่ผ่านมาพวกเราไม่เคยเสียมูลค่าเพิ่มกันอยู่แล้วนะคะ เพราะยอดขายไม่เกิน 1.8 ล้านบาทกันอยู่แล้วนะคะส่วนใหญ่นะคะ พอมีโครงการนี้เข้ามาเนี่ยเราต้องวางแผนเรื่องของการเก็บรวบรวมเอกสารแล้วนะคะ ในเรื่องของประเด็นภาษีมูลค่าเพิ่มก่อนค่ะเดี๋ยวพี่เก่งขออธิบายเรื่องแวตก่อน คือมีน้องท่านหนึ่งเนี่ยค่ะโทรเข้ามาแล้วก็เล่าให้พี่เก่งฟังแล้วก็พี่เก่งอยากยกเป็นเคสนะคะ เราจะได้เอาไป adapt ใช้ได้นะคะ คือกรณีที่เป็นรายได้เนี่ยเราต้องมีการทำบัญชีรายรับรายจ่ายนะคะ เพราะว่าบุคคลธรรมดาเนี่ยกฎหมายไม่ต้องให้มีผู้ทำบัญชี ไม่ต้องมีผู้สอบบัญชีเซ็นรับรองสำหรับบุคคลธรรมดานะคะ แต่ว่าเราต้องมีการทำบัญชีรับจ่ายในแต่ละวันในแต่ละเดือนนะคะ ว่ามีรับเงินเท่าไหร่จ่ายเงินอะไรไปบ้างนะคะ เพื่อเอาไปเป็นหลักฐานในการตอนที่เสียภาษีตอนสิ้นปีด้วยนะคะทีนี้ในตัวของตัวมูลค่าเพิ่มเนี่ยค่ะ น้องๆที่ขายสินค้าเนี่ยก็ต้องรู้นะคะว่าเราเนี่ยแต่ละวันรับจ่ายเท่าไหร่ ถ้าเรามีเรื่องของแอปพลิเคชันเข้ามาเกี่ยวข้องเราจะเห็นอยู่แล้วนะคะว่ามีเงินโอนเข้ามาในบัญชีเราต่อวันเท่าไหร่นะคะซึ่งตรงนี้ค่ะควรจะต้องทำบัญชีรับจ่ายนะคะด้านรับเงินก็คือรับเงินสดหน้าร้านรับเงินโอนจากแบงก์กรุงไทยเนี่ยนะคะเข้ามาเราก็ทำด้านรับเงินส่วนด้านจ่ายเงินเราก็ทุกครั้งที่มีการจ่ายค่าซื้อสินค้านะคะจ่ายค่าแรงพนักงานค่าแรงส่งของจ่ายค่าเรื่องของค่าเช่าจ่ายค่าน้ำค่าไฟทุกอย่างนะคะเราสามารถเก็บเป็นค่าใช้จ่ายมาลงบันทึกบัญชีด้านฝั่งค่าใช้จ่ายเราได้นะคะซึ่งที่ผ่านมาน้องๆไม่ค่อยจะมีการเก็บรวบรวมเอกสารเลยต่อไปเนี่ยค่ะทุกคนนะคะที่เราเริ่มมีรายการรับจ่ายนะคะพี่เก่งแนะนำว่าต้องเก็บบิลนะคะจะเป็นบิลเงินสดก็ได้ค่ะบิลใบเสร็จรับเงินใบกำกับภาษีนะคะก็พยายามเก็บเอาไว้นะคะตัวบิลต่างๆเนี่ยมันเอาไปทำ2เรื่องนะคะถ้าเป็นใบกำกับภาษีซื้อนะคะอันนี้เอาไปเป็นภาษีซื้อสำหรับไปเคลมกับภาษีขายตอนที่เราเข้าแวตได้แต่ถ้าเป็นลักษณะบิลที่เป็นบิลที่อาจจะไม่สมบูรณ์แบบมากนะแต่ว่าก็ยังสามารถเป็นค่าใช้จ่ายในการที่เอาไปหักตอนที่เราไปคำนวณภาษีตอนบุคคลธรรมดาได้นะคะทีนี้เรื่องภาษีมูลค่าเพิ่มเนี่ยค่ะส่วนใหญ่นะคะร้านค้าที่เราซื้อของนะคะถ้าเราไม่ได้ซื้อจากห้างหรือว่าบริษัทที่เขาขายตรงมานะคะจะไม่มีบิลที่เป็นลักษณะของใบกำกับภาษีซื้อนะคะทำให้กรณีที่เราเข้าระบบภาษีมูลค่าเพิ่มนะคะภาษีซื้อเราจะน้อยมากทีนี้พี่เก่งก็อยากแนะนำนะคะว่าต่อไปนี้ค่ะให้เราซื้อร้านหรือซื้อจากบริษัทหรือว่าซื้อจากแมคโครก็ได้นะคะที่เขามีใบกำกับภาษีซื้อนะคะเราจะได้เอามาเป็นภาษีซื้อในการที่จะไปเคลมภาษีขายได้นะคะทีนี้ก็จะมีน้องๆเนี่ยกังวลว่าในเรื่องของตัวกำไรของร้านเนี่ยนะคะบางคนเขาขายร้านขายของชำเงี้ยค่ะกำไรมันไม่ได้เยอะมากเช่นสมมุตินะคะว่ากำไรอยู่ที่ประมาณ 15-20% นะคะต้องไปจ่ายภาษีมูลค่าเพิ่ม 7% เนี่ยทำให้กำไรเขาหายไปนะคะอันนี้พี่เก่งก็อยากให้พวกเราสบายใจนิดนึงนะคะคือทุกอย่างเราต้องมีการวางแผนนะคะวางแผนเรื่องของการกำหนดราคาขายวางแผนในเรื่องของการซื้อของที่มีบิลภาษีซื้อมากขึ้นนะคะที่ผ่านมาเราอาจจะไม่ได้ให้น้ำหนักเรื่องของใบกำกับภาษีซื้ออันนี้ก็ต้องมาวางแผนเรื่องสินค้าประเภทไหนที่ต้องซื้อจากโรงงานซื้อจากบริษัทที่เขามีภาษีซื้อนะคะอันไหนที่มันจำเป็นต้องซื้อจากร้านเล็กๆที่ไม่มีแวตก็ไม่เป็นไรก็พยายามจัดการให้มันได้ภาษีซื้อมากที่สุดนะคะเพื่อส่วนต่างนะคะมีภาษีซื้อเยอะนะคะก็ทำให้เราเนี่ยมีตัวเลขที่จะไปหักกับภาษีขายได้มากขึ้นก็ทำให้เราเนี่ยเหลือส่วนต่างที่เป็นนำส่งภาษีมูลค่าเพิ่มในแต่ละเดือนน้อยลงนะคะอันนี้ขออยากให้พวกเราสบายใจแล้วให้มีการจัดการตัวเลขนะคะแล้วก็รีบจัดการให้ไวที่สุดจะได้ไม่มีภาระเรื่องภาษีตามมานะคะทีนี้ค่ะก็จะมาดูอีกเรื่องนึงคือเรื่องของภาษีบุคคลธรรมดานะคะอันนี้ค่ะตัวเลขที่เรามีการรับเงินจากแบงก์กรุงไทยเข้ามานะคะตัวนี้จะเป็นตัวเลขเกณฑ์ตัวที่เราต้องไปนำส่งภาษีตอนสิ้นปีหรือกลางปีที่จะต้องยื่นภาษีนะคะทีนี้เองค่ะที่ผ่านมาเราใช้ส่วนใหญ่ก็ใช้วิธีการหักเหมาจ่ายที่ 60% นะคะพี่เก่งก็แนะนำนะคะว่าให้เราเลือกมาใช้ช่องของการหักค่าใช้จ่ายตามจริงนะคะก็เมื่อกี้อย่างที่เราได้อธิบายตอนแรกค่ะว่าในเรื่องของแวตเราก็ต้องเก็บบิลนะคะเอกสารชุดเดียวกันนะคะที่เราไปยื่นเสียภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วนะคะเราก็ต้องเอาเอกสารตัวนี้นะคะด้านค่าใช้จ่ายมาเป็นต้นทุนในการจ่ายตามจริงเช่นเดียวกัน มีถ้าเราเอารายรับทั้งปีนะคะที่รับทั้งเงินสดแล้วก็รับทั้งเงินโอนเข้ามาเนี่ยนะคะ เป็นตัวตั้งนะคะแล้วก็เอาค่าใช้จ่ายที่เราจ่ายจริงเนี่ยค่ะทั้งหมดนะคะพี่เก่งขอย้ำว่าทั้งหมดที่มีการจ่ายจริงนะคะ อย่างเช่นพี่เก่งได้มีการแนะนำไปค่ะอย่างเช่น การจ่ายเงินเดือน ของพนักงานนะคะพนักงานจัดของพนักงานส่งของหรือว่าพนักงานที่ช่วยเราทำงานทั้งหมดนะคะ ค่าน้ำค่าไฟโทรศัพท์ค่าน้ำมันรถส่งของต่างๆทุกอย่างนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับงานเราเบิกได้หมดนะคะ สามารถจะมาเป็นค่าใช้จ่ายที่เป็นช่องจ่ายตามจริงได้นะคะอันนี้จะทำให้เรื่องของตัวกำไรสุทธิเราน้อยลงและพอตัวเลขเราเล็กลงนะคะ จากตัวเลขที่บางทีเราอาจจะ ไปใช้เรทเหมาจ่ายสมัยก่อนจาก 60% นะคะ อาจจะมาเหลือต้นทุนจริงๆ อาจจะเหลือได้ต้นทุนถึง 80% นะคะ อันนี้ทำให้ตัวกำไรเราจะน้อยลง ถ้าคำนวณภาษีจริงๆเนี่ยภาษีตกไม่เยอะนะคะ อยู่แค่ประมาณหลักหมื่นกว่าบาทหรือ 2-3 หมื่นบาทนะคะ อันนี้ค่ะก็อยากจะให้พวกเราเนี่ยค่ะวางแผนตัวเลขแล้วก็ไม่ต้องกังวลกับตัว รายได้ที่เติบโตขึ้นนะคะ นี่เป็นทิศทางที่ดีนะคะเพียงแต่ว่าเราต้องรู้ว่าเราต้องวางแผนยังไงต้องเก็บเอกสารยังไง แล้วก็จะต้องวางแผนเรื่องค่าลดหย่อนยังไงบ้างด้วยนะคะค่ะพี่เก่งก็อยากให้พวกเรานะคะ ลองวางแผนแล้วก็ตั้งใจที่จะเก็บรวบรวมเอกสารให้ได้มากที่สุดนะคะที่จริงๆแล้วเรื่องภาษีไม่ได้น่ากังวลนะคะเพียงแต่เราเองก็วางแผนได้จัดการได้นะคะเดี๋ยวเก่งขอเสริมนิดนึงนะคะ พอดีมีตัวอย่างน้องคนนึงค่ะเขาเป็นร้านขายของชำแล้วก็ในร้านค้าของเขานะมีขายพวกข้าวสารกับขายไข่นะคะไข่สดเป็นหลักเขาบอกว่าตอนแรกก็คุยกันไปนะคะก็มีข้อมูลเพิ่มเติมค่ะว่าตัว รายได้จากการขายข้าวสารกับขายไข่นะคะ ตัวสินค้าที่เป็นข้าวสารกับไข่นะคะ เป็นสินค้าที่ได้รับการยกเว้นแวตนั่นแปลว่าในร้านค้าของน้องทั้งหมดนะคะอันนี้พี่เก่งก็อธิบายเพิ่มค่ะว่าในร้านค้าของน้องทั้งหมดเลยค่ะต้องแยกรายได้เป็น2ประเภทนะคะคือรายได้ที่เป็นแวตกับ non VAT นะคะรายได้ที่เป็น non VAT ก็คือพวกข้าวสารพวกไข่เนี่ยต้องทำตารางแยกออกมานะคะว่าในแต่ละวันขายไข่ขายข้าวสารเท่าไหร่แล้วขายอื่นๆเท่าไหร่นะคะเพราะว่าถ้าเรามองทั้งก้อนค่ะถ้าน้องไม่ได้เข้าใจเรื่องหลักการภาษีเนี่ยจะทำให้ตัวภาษีมูลค่าเพิ่มก็จะส่งจากยอดทั้งก้อนนะคะแต่ถ้าเราแยกตัวเลขออกมาเป็น2ก้อนคือยอดที่เป็น VAT กับ non VAT นะคะเราจะเห็นเลยค่ะว่าตัวเลขที่เราเอาไปนำส่ง VAT จะหายไปเลยนะคะก็คือจะเหลือแค่ประมาณแค่ครึ่งหนึ่งถ้าตัวเลขรายได้ค่าขายข้าวสารกับขายไข่มันมากเนี่ยมันก็ดึงออกไปก่อนนะคะแล้วก็ให้เราเนี่ยนำส่ง VAT ขายเฉพาะตัวที่เป็นสินค้าที่มี VAT นะคะอันนี้พอน้องพี่เกดอธิบายเรื่องของ concept เรื่อง VAT ให้น้องเข้าใจน้องก็สบายใจกันมากขึ้นนะคะว่าจริงๆแล้วตัวเลขอาจจะไม่ได้มากอย่างที่คิดนะคะทีนี้พี่เก่งก็เลยอยากจะสรุปเรื่องของตัวการทำรายรับรายจ่ายให้พวกเราเนี่ยเน้นเรื่องนี้ด้วยนะคะว่ารายรับของเราแต่ละวันนะคะก็อาจจะต้องดูว่าสินค้าตัวไหนเป็นสินค้ามี VAT ไม่มี VAT ก็แยกเป็น2ก้อนนะคะในการทำสรุปรายรับแต่ละวันแล้วก็รายจ่ายอะไรบ้างที่เป็นจ่ายเรื่อง VAT กับจ่าย non VAT นะคะอันนี้ก็ต้องแยกเหมือนกันเพราะว่าการที่เราจะต้องเอาไป declare ภาษีนะคะมันต้องมีความละเอียดเรื่องพวกนี้ด้วยนะคะพี่เก่งก็ขอฝากเรื่องนี้ไว้ด้วยค่ะเดี๋ยวพี่เก่งขอสรุปคลิปนี้ไว้นิดนึงนะคะก่อนจะจบนะคะก็คือเรื่องของ ภาษีที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจที่เป็นร้านขายของชำแล้วรับพวกบัตรสวัสดิการ รับโครงการคนละครึ่งแล้วก็รับเรื่องของโครงการเราชนะนะคะ ภาษีที่เกี่ยวข้องมี 2 ตัวคือมูลค่าเพิ่มกับบุคคลธรรมดานะคะ ทั้งหมดนะคะไม่ได้ความยากในเรื่องของการจัดการตัวเลขภาษีนะคะ เพียงแต่ว่า1นะคะ1เราต้องมีเอกสารเรื่องของการหักค่าใช้จ่ายได้มากที่สุดนะคะ เปลี่ยนวิธีการหักที่เหมาจ่าย 60% มาเป็นตัวเลขที่จ่ายตามจริงนะคะ ซึ่งอันนี้เราก็ขึ้นอยู่กับว่าถ้าใครเก็บค่าใช้จ่ายเก็บบิลได้เยอะก็ทำให้ภาษีลดลงนะคะ แล้วก็ที่ผ่านมานะคะอดีตที่ผ่านมาเราใช้วิธีการประเมินตัวเองนะคะ จ่ายภาษีเป็นแค่หลักพันหลักไม่กี่บาทนะคะค่ะซึ่งตอนนี้ค่ะเราก็มีการรับเงินจากทางหน้าร้านที่เป็นเงินสด แล้วก็ผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังนะคะ อันนี้เราก็ต้องวางแผนเรื่องของการที่จะต้องรับรู้รายได้ให้ถูกต้องนะคะ ค่ะพี่เก่งก็ขอจบคลิปนี้ไว้ประมาณนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ